สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Little Planet ทรี นะคะ และเมย์ก็ไม่ได้อยู่แค่คนเดียวนะคะ เมย์ก็มาอยู่กับน้องโดนัทอีกเช่นเคย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้โดนัทจะพาเขาไปไหนเหรอ
แล้วตัวเองได้ทำเสียงงานด้วยอ้าว
อ้าว
ก็วันนี้เขาก็จะพาตัวเองเนี่ย ไปตะลุยในโลกของ Plant versus Zombie ซึ่งเรื่องราวมันก็คือถั่วปะทะกับซอมบี้ ตัวเกมจะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลย
ไปกันเลยยูฮู พวกหนูหนูตอนนี้ซอมบี้บุกโลกแล้ว โอ้โห ต้นถั่วก็ยังเอาไม่อยู่เลย ช่วยพวกเราด้วยนะครับ อุ้ยตรงนี้มีของด้วยโดนัทชวบ
เก็บเลย
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เอา <laughs>
อ่างั้นเดี๋ยวเราก็ไปตะลุยกันเลย
เลย อุ้ยยิงได้ ยิงได้
อันนี้ก็มีให้เราเก็บปืนด้วยนะคะ นี่สามารถเอาไว้ยิงนะคะซอมบี้
<laughs> น่ารักอ่ะ
โอ้โห นี่ยิงถั่วเลยดูวิเศษ
ยิงยิง
โชะนี่เราก็ยิง แผนปะทะซอมบี้ออก ปฏิบัติการได้
ยาฮู
ไปเราก็ไปยิงมั่วกันเถอะ
<laughs>
อ่าแล้วไปทางไหนอะไปทางนี้
ไปทางนี
อ๋อ้ไปทางนี้อ่าอันนี้ให้มีให้เราของให้เราเก็บด้วย
อุ้ยติดติดเฮ้ย
อู้
ติด
โดนัทติด
ติด อ้าว
อ่า
อ๋อ อ๋อ มันเป็นถนน
โอเค
นึกว่าเป็นเหว
อุ้ยข้างบนมีของนะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนั่นอะไรอะ
โอเค
เออพวกแกจะทำอะไร ฉันจะฆ่าและก็บุก ในโลกของคนเนี่ยแหละโอ้โหตรงนี้เราเจอนี่เห็นไหมซอมบี้ตัวใหญ่ยักษ์เลย
นี่ มีสปริง
เอียดชวบเราเอาของเรียบร้อยแล้ว อึ๊สนี่เราก็ยิงเจ้าซอมบี้เลยแด่ยิงได้ไหมโอ้ยแกทำอะไรเนี่ยแกมายิงรูตูดฉันทำไม
<laughs> ยิงตูด
เดี๋ยวฉันก็เหยียบให้ตายเลยหรอกโอ้โห
ซอมบี้เป็นฤาษีดวง
<laughs> ซอมบี้เป็นลึกสีดวงนะคะโอเคอุ้ยข้างบนมีของด้วย อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
ไปเก็บตรงนี้ก่อนอุ้ยรถเด้ง
รถเด้งได้ด้วยเหรอ
รถปั๊ม
โอเคเราก็ ขึ้นไปตรงไหนอ่ะเราก็ขึ้นไปทางนี้ใช่ไหม
มีสปริง มีสปริง
โชะยาฮูอึ๊บไม่อ่า
อ้าว
โอ้โดนัทไหลลงนะคะขึ้นมาเร็วๆโดนัทอือชวบอ่าขึ้นมาเลย
จึ๊บเย่
ตรงนี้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 มีของมีทางไปนะคะ
เก็บของเลย
เก็บ อู้ชวบ
อะไรอ่ะ
อ่าเราก็ได้หูฟังมานะคะโอ้โหอ่าช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเรายิงซอมบี้ด้วยโอ้โห
อันนี้ก็ยิงให้เป็นสีฟ้านะ
โอเค
เดี๋ยวเขาเด้งไปก่อนนะ ตามมาเลย
โอ้โหโดนัทเด้งไปแล้วนะคะเราก็เด้งมาชวบยาฮูฟึบนี่
<laughs> นี่อะไรอ่ะ ขึ้นขึ้น
ไหนไหนโอ้โดนัทไปแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็รอ
แล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อือไม่เห็นมาเลยอ๋อเราต้องยิงนะคะถึงจะมาโอเค
เขาจะไล่ลงไปแล้วอ่ะ
เอาโดนัท
ขึ้นไม่ได้ด้วยอ่ะ
สไลด์ลงนะคะเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมชวับ
วิ่ง
อ่า
ให้ยิงข้างบน
เดี๋ยวเราก็ยิง ยิงข้างบนใช่ปะโอเค
ใช่ ไปอีกรอบแล้ว สไลด์ลง ชู
โอ้โหโดนัทก็ไม่รอกันเลยนะเนี่ยโอเค
ฮิฮิ
ชวับไปเลยยาฮู
มาแล้วมาแล้วเก็บให้ได้นะ
ชวับนี่ และต่อไปเดี๋ยวเราก็ต้องสไลด์ลงยาฮู
เย้
โอ้โหแล้วก็เด้งขึ้นชวับแล้วก็ขึ้นมานี่
ไปด้วย
โอ้โหตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นระเบิดนะโดนัทระวังหน่อยนะ
โอ้
อ้าวพูดยังไม่ทันขาดคำโดนัทตายคาที่เอ้า
ย แดงยิงเขา
บอกว่าให้ระวังระเบิดเมื่อกี้เป็นกับดักระเบิดที่ให้ซอมบี้เนี่ยมาเหยียบและระเบิดนะจะบอกให้อ่าชวบยิงโอ้โหรู้สึกว่าตรงนี้จะมีให้เราเกาะนะคะ
อุ้ย ก็
เกาะขึ้นไปเอาของโดนัทไปเอาของเลยนั่นเจ้าปากโทโบถั่วปากโทโบนะคะนี่เราก็เก็บของได้เรียบร้อยแล้วชวบเรียบร้อยเก็บเรียบนะคะ
อ้าว <laughs> ปะปะ
อ่า เฮ้ยเราติดอะ
อ้าว
เออเราติดนะคะออกไม่ได้ทำไงดีติดตรงตรงรูของระหว่างถั่วนะคะนี้โอ้โห
ออกมาสิ <laughs> ออกมาแล้ว
ออกยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มใหม่
ฉันต้องเริ่มใหม่แล้วเนี่ยฉันติดกับดักของถั่วนะคะโอเค
อุ้ยตกตกตก
อ่ะ
เราจะตก
ยิงเลยนี่
เอ้ย
อันนี้ให้ยิงไอ้นี่ด้วยนะอ่ากล้องอ่ะ เพราะว่าเป็นของซอมบี้แน่ๆเลยอ่ะ
เหรอ
อ่าเอาไว้ส่องเรานะ
เอ้ยอะไรอะ
พวกซอมบี้โอ้โห
อะไรอะ
ซอมบี้ขี่เครื่องบินโอ้โหนั่นริ้นแสงเลเซอร์ริ้นของเจ้าซอมบี้เนี่ยโอ้โหโอ้โห
<laughs> เขาสายบูปะล่ะโอ้
โดนัทระวังหน่อยโอ้ยลบลบลบโอ้โหโอ้โหยิงแสงเลเซอร์อันนี้แน่เราก็ยิงเลยยิงเลยยิงระบบยิงโอ้โหโอ้โหเราถูกแสงเลเซอร์ยิงเรานะคะเออโอ้โห
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ว้า แล้วทำยังไงอ่ะ
เราก็ต้องเอ๊ะ เดี๋ยวนะโอ้
โอ้ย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 อ้า
ยไม่โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหโดนัทเกือบไปแล้วโอ้ถูก
ถูกเผาตูด อ๋อลงลงมาลงมา
เอาให้เราลงเหรอโอเคลงไปแวบโอ้โหนี่ซอมบี้อยู่นี่นี่เอง
อืม
นี่โอ้โหบังคับรีโมทเจ้าหุ่นนี้นี่เองอ้าวให้เรายิงนะคะนี่
อืมน่ารัก
ยิงเลยโดนัท
จริงๆเลย
นี่โอ้โหในที่สุดแกก็รู้ว่าฉันเนี่ยทำอะไรแล้วจ๊ะเอ๋โอ้โหเราเจอซอมบี้มาตาเอ๋เรานะคะนั่นนั่นมีของด้วยแวบได้ของด้วย
อะไร
อ่ามีชุดของซอมบี้นะคะ ฮึส ไปต่อเลย
เออไปยัง
โอ้โดนัทถูกทับมายืนอยู่ตรงนั้นทำไม
อ้าว อ้าว เอ้
<laughs> อันนี้ต้องให้ระวังนะโอเค
ย กำ
โดนัทเกิดมาไม่ได้ด้วยเอ้าทำไมเกิดไม่ได้อ่ะ
เต้นไปก่อนเลยก็ได้
โอเคโอเคโอเค นี่แน่ยิงก่อนเดี๋ยวแกทับฉันเหมือนโดนัทเป็นนะคะเมื่อกี้โดนัทถูกทับแบน
<laughs>
ตายคาที่เลยนะคะเมื่อกี้นี้โอเค ชวบโอ้เสียวเสียวเสียว ชวบโอ้โห
ร่วง
ร่วงเอาเราไปยังไงล่ะเนี่ย โอเค
เออ
ยาฮู โอ้โหเจ้าซอมบี้ อ๋อเราเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะหนูหนูโอ้โหซอมบี้นะคะกำลังแบบ control เจ้าหุ่นยนต์เครื่องบินนะคะอันนี้เราก็ต้องสอยเครื่องบินด้วยนะคะ
เฮ้ยทำยังไงอ่ะ อุ้ยร่วงอีกแล้ว
เอาโดนัทลาก่อนโอ้โห อันนี้เดี๋ยวเราต้องอ้าวเฮ้ย
เปล่า อ๋อ
อ๋อ นี่ไงคะพอถูกทับ เราก็จะเด้งมาถึงตรงนี้เลยนี่
อ๋อโง่ตั้งนาน
โอ้โหเป็นไง อ่าโอ้ยซอมบี้
<laughs> อุ้ยอ้าว
แอบพวกเราเราต้องยิงเราต้องยิงนะคะอ่ายิงเลยใช้ถั่ววิเศษยิงเอาอึสปิ้วปิ้วโรนัสระวังอ่า
อ้าว ยิง
อือ
<laughs>
โอ้โหขึ้นไปแล้ว อ่าแล้วเราก็ต้องขึ้นไปทางนั้นนะ
ว้า มันต้องมีแน่ๆ
ฉันไม่ได้ของโอเคโดนัทยิงลงแล้วใช่ปะ
ใช่
อ่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อุ้ย
อืดโอ้โหโดนัท
แล้วขึ้นไปทำไม
ขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวต้อง นี่ เอ๊ะทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะเราต้องไปอีกทางนึงอ๋อต้องไปทางนี้เมื่อกี้เนี่ยเราต้องเก็บของนะคะโอเคเดี๋ยวเราไต่ตรงนี้เลยอ่ะไต่เลยชวบนี่เออเออโดนัทระวังเอา
ไปอีกทาง อืม โอ้
my god ตายซะแล้วระวังนิดนึงอ่ะเรา
พอกันเลย <laughs> โอ้ยดวง้
พอกันเลย โอ ยโดนัทถูก
มันต้องกะ
แทงตูดนะ
อ้าว
อ้าวโดนัทชอบถูกแทงนะ
<laughs>
ตูดริบรูเป็นพุนโอเคเราก็ไต่เลย
ต้องกะจังหวะ
ต้องกะจังหวะให้ดีๆนะคะไต่ขึ้นทัว ข้าวโพดเลยเอาไม่ก็โดนัทดันฉันทำไมโอ้โห
<laughs> สนุกจัง
โดนัทอย่าฉันไม่ต้องการกระดูกเป็นพรุนหนัก
<laughs> อ้าว
<laughs> โดนัททำอะไรอ่ะ
ลาเขาด้วย
เอ อเร็วๆขึ้นมา จับจังหวะได้ดีโอ้โหเราก็ดุกดุยดุกดุยตรงนี้อืออ่าแล้วก็กระโดดไปนี่
โดด เย้
ขึ้นนี่
เออ
ที่เด้ง อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม
เห็นเห็น
โอ้ โหรู้สักทีอะชัวยาฮู โอ้ my god อะเกาะอ่าวโดนัท
<laughs> พอกัน
<laughs> เรายังเกาะอยู่นะคะอ่า โครงกระดูกของเราเกาะแน่นอ้าว
เอ อ
my god
<laughs> อ้าว
เอออ่ะโอเคเอาใหม่ อึส เกาะไว้โดนัทโอ้โห
อ้า ย
โดนัท อึสเด้งอะดึง โอ้ไม่ ไปไม่ถึงนะคะต้องเด้งให้ถึงนะคะอันนี้
จึง
อ่ะโดนัทเด้งดึงไปเลยโอ้โหโดนัทเกาะได้แล้วนะคะอืดเกาะให้แดงเอามา
ช่ว เย้ อ้า อ้าวล่วง
อ้าวโดนัทอึดอ่ะต่อไปขึ้นมา
ครั้งนี้
อึด ครั้งสุดท้ายอึดชวบเอ้ยตามมาโดนัท
ต้องได้ ไปดูเออ้เกือบเกือบเกือบเอ้ย
เอ ยโดนัทอย่าทำเสียวอย่าทำเสียวโอ้โห โอเคเด้งแล้วครับอะโชยาฮ
ไปเล ยู
ฟึบเกาะเออหือ
ข้างบนข้างบน
เกาะไปข้างบนนะคะโอ้
มีอะไรอะไรอะไรอ่ะ
ยอะไรอะ
อ้าว
โอ้โห
ทำไมหนูไปเกาะบนหัวตะวันอ่ะ
โอ้โห โอเค ทางเปิดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่นี่ก่อนเลยหมวกกันน็อก
เอียว
อ่าแล้วเราก็เข็นนะคะอันนี้อืด
จึงอ้าวไปไหนอ่ะ
อันนี้ต้องเข็นต้องเข็นนี่ แท็กซี่นะให้ลงนี่ตรงนี้
อ๋อเห็นแป๊บซี
โอ่เคเรียบร้อย อ่าโดนัท เก็บสิเก็บของเก็บของ
แล้วยังไง
อ่าเราต้องยิงนั่นก่อน
มันโดดไม่ถึงแล้วอ่ะ
ชวบ
ล่วงเลย
อืดโอ้โหเราก็โผล่มาอีกที่นึงนะคะอันนี้อ่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องเด้งนะเห็นปะนี่พอเรายิงแล้วเจ้า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยมันจะไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทิศทางนะ
อ๋อใช่ใช่แล้วก็ลงเนี่ย
อ่า โอเค
มาเร็วมาเร็ว
เรียบร้อย ว้าวไม่โอ้โห
อ้าว
เอาใหม่ โดนัทไปก่อนเลยนะคะ
<laughs> นี่
อ่าเรียบร้อยเราก็โผล่มาอีกที่หนึ่งแล้วอะโชอ้าวเด้งดึงกระโดดไปเลยยาฮู
กระโด ด ยาฮู
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยกระโดดอือหือ
วายวายวาย อุ้ยดึง
รู้สึกว่าซอมบี้กำลังบุกเลยนะเนี่ย
ดึ ง เย่
คิดว่าจะผ่านไปง่ายๆเหรอเจ้าหนู
มาแล้ว
นี่เลยเจอพักพวกของฉัน <laughs> เกือบไปละ อุ้ยเราต้องเด้งกลับเลยนะคะอันนี้โอ
ชู้ชู้้
ยโดนัทอือหือโอ้อะชเวดดึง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 ชเวดโอ้ my god ยา
ว้า ว้า
ตายคาที่เลยอือหือเอาไม่เอาไม่เอาไม่ใจเย็นใจเย็นอือชเวดโอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โห
เร็ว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 
เตรียมตัวเตรียมตัวเออชเวดอ่ะมาเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคสไลด์ลงเลยชวบยาฮูดอ่าเรียบร้อยแล้ว
เย้ แล้วยังไงต่อ
เราจะต้องกระโดดข้ามไปเอาของก่อนโดนัท
เดี๋ยวให้เรากระโดดดูสินี่ไงถึงแล้ว
โอ้โหโดนัทกระโดดถึงแล้วนะคะไม่ต้องตอกสะพานนะคะนี้โอเค
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิหาทางก่อนชวบกระโดดอ้าว
อ้าว
ที่เดิม
ล่วงเลย
<laughs> กลับไปที่เดิมนะคะอันนี้โอเค เสียงตายอีกรอบนึงโอ้รู้สึกสมุนนี่มาเยอะอะชวบโอ้โหโดนัท
อ่าฮ่าฮ่า
ตายแบบกระจายอ้าวเฮ้ย
สมน้ำหน้า
โอเคกระโดดไปต่อเลยอ้าวชวบโอ้โห
ไม่ใช่ระวังระวัง
ว้าวว้าวเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอ่าต่อไปอุ้ยชเว
อื ม พลาดแล้ ว
บอืดอืดอืด
มาแล้วมาแล้ว
สไลด์ลงเลย
อ๋อมันให้ไปทางนี้
ชวบอืม อ่าแล้วเราก็ไปทางนี้ใช่ไหม
นี่ไงชนะแล้วเนี่ย
อุ้ย ถึงแล้วเหรอโอ้โห
<laughs>
เก็บของด้วยนะเออชว้
เย
บในที่สุดเราก็ถึงแล้ว
ชนะแล้ว
อ่าถึงแล้วเหรอเอาเป๊ปซี่ไปกินเลย
เย้อร่อยเลย
โอ้โห เรามาดูผลคะแนนกันว่าใครนี่จะชนะ ว้าวเราก็ได้คะแนนที่สูงสุดนะคะ
ช้า นิดเดียวเอง
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันเนาะอ่าก็เป็นเป็นแมปที่สนุกอีกแมปหนึ่งเลยใช่ปะ
ใช่
อ่าถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย